โครงการบูรณาการการเรียนการสอนตามแนวทางสตีมเพื่อพัฒนาการคิดเชิงออกแบบ โดยใช้ปัญหาเป็นฐานสู่การเป็นนวัตกรของผู้เรียน โรงเรียนบ้านไผ่ศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากโครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ขั้นร่วมรู้สึก ในขั้นนี้ครูจะนำนักเรียนไปสู่การทำความเข้าใจปัญหาและความต้องการของตนเอง ชุมชน โดยเฉพาะชุมชนในโรงเรียนอย่างถ่องแท้ โดยครูจะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ตั้งคำถาม เพื่อค้นหาข้อมูลเชิงลึก โดยจะแบ่งกลุ่มนักเรียนกลุ่มละ สิบ คน ร่วมกันระดมความคิดและระบุปัญหาลงบนกระดาษโพสต์อิทให้ได้มากที่สุด สอง ขั้นกำหนดปัญหาความต้องการ นักเรียนอภิปราย วิเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ปัญหา โดยการแนะนำของครู วิทยากร วิทยากรผู้ช่วย โดยใช้เทคนิค Force Connection สาม ขั้นระดมความคิดจิตสร้างสรรค์ ครูส่งเสริมการระดมความคิดของนักเรียน โดยบูรณาการเทคนิค หลักธรรม อริยสัจสี่ประการ ปัญหาคือ ทุกข์ สาเหตุของปัญหาคือ สมุทัย นวัตกรรมการแก้ปัญหาคือ นิโรธ วิธีการ การออกแบบชิ้นงานคือ มรรค นักเรียนได้ร่วมกันออกแบบชิ้นงาน ครูกระตุ้นการเรียนรู้และกระบวนการคิดของนักเรียน ได้แก่ ในการออกแบบชิ้นงานที่จะแก้ปัญหา นักเรียนได้ใช้ความรู้วิชาใดบ้าง ชิ้นงานของนักเรียนมีผลกระทบต่อผู้คนหรือสิ่งแวดล้อมหรือไม่ อย่างไรบ้าง เป็นต้น สี่ ขั้นต้นแบบ นักเรียนตรวจเช็คอุปกรณ์ และช่วยกันผลิตชิ้นงานนวัตกรรมตามที่ออกแบบไว้ โดยมีครู วิทยากร และผู้ช่วยวิทยากรประจำกลุ่มช่วยแนะนำ เพื่อให้นักเรียนสร้างสรรค์ชิ้นงานให้สำเร็จ ห้า ขั้นทดสอบ นักเรียนนำชิ้นงานนวัตกรรมของกลุ่มตนเองมานำเสนอหน้าเวที นักเรียนทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานของชิ้นงานให้ประจักษ์แก่คนอื่น ครูวิทยากรเป็นผู้ประเมิน ซักถาม ให้คำแนะนำแก่นักเรียนแต่ละกลุ่ม เพื่อให้เกิดการพัฒนาชิ้นงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หก การนำเสนอการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านไผ่ศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน หรือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จะต้องมีการถอดบทเรียนทุกๆ ครั้ง ดังนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มจึงได้มีการนำเสนอความคิด สะท้อนการทำงาน การสร้างสรรค์ชิ้นงานนวัตกรรมของตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหน้าเสาธง